สวัสดีค่ะ คุณ pink Japan ค่ะ วันนี้คุณ pink Japan จะแนะนำวิธีโกรกผมง่ายๆนะสบายๆนะคะ คือคลิปที่แล้วคุณพิงก็แนะนำวิธีตัดผม ให้แบบง่ายๆสบายแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินมากมายนะคะ คือคุณ pink Japan จะมาแนะนำ การโกรกผมของน้ำยาโกรกผมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือ น้ำยาโกรกผมของประเทศญี่ปุ่นก็จะมีโกรกผมธรรมดา สำหรับวัยรุ่น หรือว่าคนที่ยังไม่ผมหงอก แต่วันนี้คุณ pink Japan จะมาแนะนำวิธีโกรกผมผมหงอกนะคะ ผมหงอกซึ่งคุณพิงก็เป็นผมหงอกนะคะ แล้วก็ จะโกรกแบบไหนง่าย ๆ ผมหงอกประเทศญี่ปุ่นจะมีหลากหลายสีให้เราเลือกได้นะคะ คือถ้าทุกๆท่านสนใจก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยวคุณพิงก็จะจัดให้นะคะ ก็คือวันนี้คุณพิงจะโกรกผม ออกสี pink นะคะ สีชมพู นิดหน่อยประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูว่าภายในกล่องนี้จะมีอะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นง่ายมากเลยค่ะ การโกรกผมการอะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยก็จะมีน้ำยาโกรกผมแล้วก็จะมี ที่กดนะคะ แล้วก็มี น้ำยา นวดนะคะ โอเค แล้วก็จะมีถุงมือ แล้วก็คือน้ำยาที่ต้องเช็คกับ ขวดเมื่อกี้นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายมาก ใครก็ทำได้ค่ะ ทุกคนทำได้ ทุกคนทำได้ เพราะคุณพิงค์ทำมา 20 กว่าปี เพราะคุณพิงค์ มันง่ายสบาย ไม่มีกลิ่น ไม่เหม็น เวลาเราสระผมเราล้างให้สะอาดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะไม่มีสีติดกับ ผ้าเช็ดที่เราจะเช็ดหัวเราเลยนะคะ ก็คือง่ายมากเลยนะคะ สิ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือเสื้อพร้อมที่จะลุยกับเรา <laughs> นะคะ แล้วก็แล็บบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ภายในกล่องก็จะมีถุงมือ แล้วก็ จะสอน วิธีทำถึงเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่เขาก็จะบอกเราว่าทำแบบไหนนะคะ มาตามคุณพิงค์นะคะ ง่ายมากค่ะ อันดับหนึ่ง เปิดฝาตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่สีนะคะ โอเคค่ะ เติมลงไป เติมลงไปนะคะ แล้วก็ ปิดฝาเขย่า เขาจะบอกว่า วิธีเขย่าอ่ะ เขย่ากี่ครั้งกี่ครั้งให้เขย่าแบบนี้นะคะไม่ใช่เช็คเช็คนะคะเขย่าแบบนี้แบบนี้หัวลงตูดลงหัวลงตูดลงหัวลงตูดลงนะคะ กี่ครั้งเขาก็จะบอกเรา โอเคนะคะ สนุกไป โอเคค่ะ โอเคนะคะเรามาเริ่มกันนะคะเขย่าเต็มที่แล้วเราก็ได้ ผลผลิตของเราอย่างนี้ก็คือกดอย่างนี้นะคะ ค่ะ คือคุณก็ต้องเริ่มจากรากผมก่อนนะคะเพราะว่า ผมคุณพิงค์เนี่ย สีดำมากปลายผมก็จะอีกสีหนึ่ง เราก็มาเริ่มจาก โคนผมก่อนนะคะ โคนผมก่อนนะคะ ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เราเริ่มจากโคนผมก่อนนะคะ แล้วก็แหวกมาพอไปถึงท้ายทอย ค่ะแล้วก็กดอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆแหวกนะคะเอาแค่โคนก่อนนะคะโคลนก่อนนะคะ ค่ะเอาแค่โคลนก่อนนะคะ ท้ายทอยค่ะ เราเอาแต่โคนก่อนนะคะเพราะว่า โคนผมของคุณพิงค์เนี่ย ดำมากเลยค่ะไม่ได้ โกรกมานานมาก ทำง่ายมากเลยค่ะทุกๆคน สำหรับผมหงอกนะคะ ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ โกรกโคนก่อนนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่ไอ้นี่ค่ะคุณไม่เวลาเราล้างหรืออะไรแล้ว ก็ไม่ติดผ้าที่เราเช็ดหัวนะคะ คุณพิงค์การันตีได้เลยเพราะคุณพิงค์เคยเปิดร้านเสริมสวยมาค่ะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะ เสื้อ จะต้องพร้อมที่จะ เป็นเสื้อคู่ใจคุณพิงค์เลยเนี่ย โอเคค่ะ คุณพิงค์จะทิ้งไว้สัก20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยมาทำกัน ปลายผมอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า โคลนผมก่อน เพราะว่ามันดำมากดำมากจริงค่ะ แล้วก็ผมหงอกก็ขึ้นมาเยอะนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผมสองสีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ เอาละค่ะ ทุกๆคนครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงที่ปลายผมแล้วนะคะ เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ การกดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จากที่คุณพิงค์ลง ปลายผมก็น่าจะอยู่ที่ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีผมกันนะคะ 30 นาที เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ คุณพิงค์ผมยาวคุณพิงค์ใช้ สองกล่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะคะ ว่าสีผมจะออกยังไง เพราะว่าคุณพิงค์เลือกสีผม สี brown pink ค่ะ ก็เป็นออกสีน้ำตาลชมพูนะคะว่าจะออกยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เอาละค่ะ เลอะเทอะมอมแมมกันขนาดเลย คุณพิงก็ ใส่น้ำยาไปแล้วนะคะเนาะ คือเต็มที่แล้วค่ะ ก็คือ เคสสุดท้ายก็คือใส่แหลบบานเฮ้านี่แหละค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แหลบบานเฮ้านี่แหละค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นก็จะเอิ้นสลาลับปุเนาะ ค่ะ มักไว้ สัก 30 นาทีอะค่ะ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ ค่อยมาดูกันแล้วมาอาบน้ำมาสระผมมาดูสีผมกันนะคะ ดูว่าสีจะออกยังไงสำหรับคนโกรกผมหงอกนะคะ ผมสองสีนะคะ โอเคค่ะแล้วเรามาเจอกันอีกทีนึงตอนที่เรา สระล้างแล้วก็สีผมออกนะคะ เรามาดูกันนะคะ สรุปงานกันนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เป็นไงมั่งคะสีผมโกกผมงอกนะคะ ของคุณพีก็ไม่มีแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ยังมีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆคน ก็ออกมาตามนี้นะคะ สีโคประกายสีพิงค์ชมพูนะคะ เป็นไงมั่งคะ ผมหงอกไม่เห็นแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปวิดีโอของคุณ pink Japan ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ตัดผมโกรกผมง่ายๆ สไตล์ของคุณ pink Japan ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ